เปิดทรงผมล่าสุดของน้องพีเจ ถูกแห่ทักหน้าม้าใหญ่ ทำทรงนี้แห่ทักหน้าม้า เพราะความจ้ำม่ำน่ารักของน้องพีเจ ลูกชายดีเจพุฒ พุฒิชัยกับภรรยาจุ๋ยวรัทยา เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนตกหลุมรักจริงๆ เป็นหนูน้อยซุปตาฟันน้ำนมตั้งแต่เด็กเลย แถมฉายแววหล่อตั้งแต่เด็ก อนาคตลูกชายพุฒกับจุ๋ยน่าจะได้เดินทางเข้าสู่วงการบันเทิงตามพ่อแม่แน่ๆ แต่ตอนนี้ดีเจพุฒก็จับลูกชายแต่งตัวแบบพ่อไปก่อน อย่างภาพน่ารักน่ารักล่าสุดที่เห็นน้องพีเจใส่ชุดนักฟุตบอลทีมแมนยู ทีมโปรดของพ่อมาในชุดแดงเหมือนกัน แถมมีช็อตที่น้องพีเจได้ลงสนามด้วย และความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องพีเจที่นอกเหนือจากชุดที่ใส่แล้ว จะดูตะมุตะมิน่ารักแล้วน้องพีเจยังเพิ่งตัดผมใหม่มาด้วย น่ารักสุดๆไปเลยลูก ยิ้มทีพี่ๆใจละลายไปหมดแล้ว